ต้องใจดำทำให้ได้ มันเจ็บหัวใจจริงๆสุดจะหยิบมายกหัวออกผู้หญิง ท่านแม่ สงสารคู่หญิงแอบสะอื้น มันหยดน้ำค้างที่ยอดยา
ไม่เห็นนะ ร้องจริงเหรอ
ไม่มี สัญญา ยังยืน
องค์กษัตริย์สองเม็ดอะเหรอ
คำสั่งประกาศสิทธิ์ ขององค์กษัตริย์เทพนิมิต ให้มนทวดี ประหารชีวิต ขุนพลธเนศ ถ้าขัดด้วยคำสั่ง กองทัพใหญ่จากทานตเวศ จะยกทัพไปตัดหัวองค์กษัตริย์ศรีสุริยะผู้เป็นบิดา ท่านกำลังให้เกียรติติดตามชม ผลงานการแสดงของนางเอกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ คลื่นลูกใหม่ของวงการลิเกไทย รับใช้สู่สายตาพี่น้อง ในท้องเรื่องยุพราชสองร่าง ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคณะท่านเจ้าภาพ ที่ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ให้ความรักเคารพ นั่นคือคุณลุงชด สุขสมภาพนะครับ กราบขอบพระคุณคุณคนึง จงรักและคุณอำนาจ ศรีสว่างครับ ประสานงานติดต่อ และขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการ นะครับ ของวัดหน้าต่างนอก เดินทางมาตกลงทำสัญญา วันที่ ยี่สิบสอง มีนาครับปีหน้า
ฮะปีปี
งานประจำปีปิดทองรูปเหมือน หลวงพ่อ หลวงพ่อจงนะครับ
ปีหน้าเลยเหรอ
ปีหน้า
ผมว่ากูจะอยู่ถึงหรือเปล่าเนี่ย ขับรถเข้ามา
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
เออ ขับรถเข้ามาพระยังยิ้มเลย
บารมีของหลวงพ่อจง จึงทำให้ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ไปรับใช้พี่น้องนะครับ วัดหน้าต่างนอกเป็นวัดใหญ่ ขอฝากเอาไว้นะครับในเขตนี้ ท่านชมลิเกดังๆมามากแล้ว ขอฝากดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ไว้อีกสักคณะหนึ่งครับ
บอกหลวงพ่อก่อนลอยกระทงสักคืนก่อนไม่ได้เหรอ ปีหน้าจะอยู่ไม่ถึงเนี่ยขับรถมาพระเห็นยังยิ้มเลย กลัวปีนี้จะเป็นอาหารพระซะก่อนนะสิ
การไล่ลำดาบ ไล่ลำขวานต้องมีการฝึกฝน เพราะเป็นแม่ท่าหลักของการไล่ลำ ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
ชอบชอบ
อือชะ
ไม่ช่วยหนูเลย
อือ
ได้รับการฝึกฝน
ชะ
ให้มีการไล่ลำ สู่สายตาพี่น้อง เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
เชิบเชิบ อุ้ยขวานหลุด
อุ้ย ห้า หก โอ้ยพม่าทำขวานหลุดมือ
หน้าไม่อายหน้าไม่อายหน้าไม่อาย ฮะ
ตอนนี้ พม่า กำลังเช็ดเหงื่อปาดเหงื่อ เหน็ดเหนื่อยจากการไล่ลำขวาน
ให้เรางับงับเผื่อซะแล้ว จะสะบัดทางไหนก็สะบัดเพราะทางหนึ่ง เห็นเราไปกินกินเป็นตัวกินน้ำค้างไม่ได้ เชิบเชิบ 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 เชิบเชิบ
ฝากบทบาทและความสามารถ พรสวรรค์และพรแสวงของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ไว้ในความเมตตาของบรรดาท่านผู้ชมครับ
รู้สึกว่าทำท่าจะหอบแล้ว ทีหลังหอบมาแต่บ้านนะมาลำจะได้ไม่ต้องหอบ อุ้ยฮ่า
อ่ะ ห้าหก
ฮ่า ลบไปเลย
ชมดวงเก้าแล้ว ชมดวงหมีบ้างครับ
ต้องทำแบบนี้เหรอเนี่ย
โอ้กะกะม้วนไปตรงนู้น ไม่ไปซะแล้ว
ต้องทำแบบที่นี่เหรอ
ต้องทำอย่างนั้นด้วย ยังไงเบิกยาด้วยนะ เออ มันต้องซ้ายสุดแขน เออ เย็บเย็บ อ๋อ
ตอนนี้พม่า ได้เก็บขวานได้แล้ว ก่อนจะลงดาบประหาร ก็ต้องตรวจดูความคมของขวานว่า สามารถจะตัดคอคนขาดหรือไม่
ขอเปล่าขอเปล่า เอาให้ทีเดียวขาด
พม่ากำลังรับขวาน ลองเอาความคมของขวานสัมผัสที่หน้าของตนเข้าหรือไม่
ยังไม่คมยังไม่คม
ขวานยังไม่คมไม่สามารถ
ลอง
ลองไหม
มา
ที่จะ ตัดคอคนได้ขาด ดวงหมีทำการรับขวานบ้าง
เป็นมุกที่คาดไม่ถึงจริงๆ
คมยังเนี่ย เออทำไมกูเลอะอยู่คนเดียวเนี่ยทุกคืน เออจริงป่ะ แล้วเมื่อไหร่พวกแกจะกลับบ้านแบบเนี้ย เห็นเยอะๆไม่กล้าเลิกแม่เดี๋ยวคืนนี้ตีสองตีสองแต่ธรรมดาเราก็เลิกตีหนึ่งครึ่งอยู่แล้ว พระองค์ ยังไงก็รับราชการมานานแล้วนะพี่ค่ะ
ไม่ได้
โอ้ กูจะฟ้องสรยุทธ์
บอกแล้วนะ ช้านิดนึง
เอ้ยช้าสโลสโล ขาจะไม่ไปอยู่แล้วโอ้ย
ความคมใช้ได้
เข้าเหรอ
อ๋อ
สามารถที่จะสังหารตัดคอคนขาด สังเกตนะครับขาชักสั่น ต้องได้รับการฝึกฝนครับการไล่ลำขวาน ต้องใช้กำลังหน้าขา นะครับ ท่านชมอย่างสวยงาม แต่ความเหน็ดเหนื่อยนั้น นะครับดวงเก้าขอมอบให้ตอบแทนพระคุณของบรรดาท่านผู้ชมครับ
จะอึ้งปะอึ้งบึดปะบึ้งปึ้งบึดปึ้งบึด ปะบึ้งบึด
นี่คือการลำพม่ารำขวานจากนางเอกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ผู้จะลงศิลปะการร้องการลำเอาไว้
ท่านแม่
เจ็ดแปดเดือนที่รวมทีมงาน ขอฝากเอาไว้ครับ ขอได้รับความขอบคุณ